สวัสดีนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้นะครับเอารถหนาแน่นนะครับงัวหลายคือเก่านะงัวงามเต็มนะครับมื้อนี้นะครับ ยาวเลยนะครับ งัวเอฟงัวเอฟ เอฟหนึ่งบ่ แม่ลูก แม่ลูกลูกผู้ครับ
ลูกผู้ครับผม
ลูก
ลูกเพิ่น
นะครับแม่ลูกลูกผู้รอๆนะครับ นะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับร้อยสี่สิบห้าบวก ยาวเลยนะครับ ได้ยาวนะครับ ครับ แม่ลูกแม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
แม่ลูกเปิดไปหาสิบห้าครับผม
ห้าหมื่นห้าพันลูกลูกตัวไหนนะครับ
อ่า ลูกแม่เพิ่นเป็นลูกเคฟสามหนึ่ง
ครับแม่เป็น เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
ครับผม
ลูกชายเป็น
ลูกชายเป็นลูกนิวสติง
งานนิวสติงนะครับ
ตอนนี้ท้องซุปเปอร์แชมป์
ครับในท้องก็มีในท้องซุปเปอร์แชมป์นะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
หกหนึ่งเก้าสี่ครับผม
หกหนึ่งเก้าสี่นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันนะครับเอา
แม่ท้องหกเดือน
แม่ท้องหกเดือนนะครับเป็น เอฟ หนึ่ง นะนะขาหนาด้วย เอฟ หนึ่งขาหนาด้วย
พ่อแม่ลูก
พัวแม่ลูก ยกพัวมาเลยสามตัว สามสาว สามสาว
พ่อแม่ลูกตัวนั้นเป็นน้องตัวนี้เป็นเอื้อย
อ่า
ลูกตัวแรกมานี่
เอื้อยเอื้อยเพิ่นเจ้าบาทครับ
เอื้อยเพิ่นเก้าสี่ห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะแม่ลูกเจ้าบาทครับ
แม่ลูกสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าเอาเนี่ยราคาเบาๆครับนะครับแยกนะครับ
แต่แยก ถ้าเป็นตัวยกสุดก็หาหมื่นห้า
หาหมื่นหายกตัวยกสุดนะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับอันนั้นร้อยสามสิบห้านะครับร้อยสามสิบร้อยสามห้านะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหกหกหนึ่ง
ศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่งหกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่งสองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าสนใจจะมาสอบถามนะ อ่ะคุณพ่อสวัสดีครับ ครับคุณมวลชนสเตชันนะครับมื้อนี้ ง่วงงามเข่าสนามหลายนะครับ ครับ แม่ลูกดำๆนะแม่ลูกลูกผู้ แม่ลูกดำๆนะ แม่ลูก แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
สามหมื่นเจ็ดพันครับห้องไว้
สามหมื่นเจ็ดอย่างนะแม่นะครับห้องไว้นะ สามหมื่นเจ็ดแม่ลูกลูกผู้นะ
เคยซื้อกันเคยซื้อหลาย
สามเจ็ดนะ สูงร้อยสี่สิบห้า สูงร้อยสี่สิบห้านะประมาณร้อยสี่สิบห้า
ขายว่าสามสี่ตัว
ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามห้าสาม
สามห้าสาม
ห้าเก้า
ห้าเก้า
หนึ่งแปดสองครับ
หนึ่งแปดสองนะครับสนใจโทรมาสอบถามหนึ่ง แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ไข่สวยลูกไส้เป็น นะครับ เขียน
พอพันได้หมด
อนาคตพอพัฒนานะครับ นะครับหนังดีนะครับไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยนะครับกล้ามเนื้อส่วนท้ายสวยๆกล้ามเนื้อสวยนะครับ วันนี้บรรยากาศคึกคักนี่นะครับได้ขาย นะครับเบิ่งข้างในนะเป็นยังไงนะครับวันนี้คึกคักนะครับ สีแปลกๆแบบนี้ เด็กน้อยเด็กน้อย ได้กันหรอคนนี้
แม่นครับแม่น
แม่ลูก โอ้แม่ลูกมันได้กันแล้วนะ ได้กันแล้วนะครับ โอ้เหมือนนี้ไปเหมือนแล้วนะครับ รอยเนื้ออ้วนๆครับนะครับชาโลเล่ก็ไปแล้วนะครับเวียดนามคุณนะ ยก ข้างนี้ก็ฉีดพ่นสีหมดแล้วนะครับ วันนี้เวียดนามซื้อหลายนะครับ พ่นสีติดป้ายนะครับ หลายเลยนะครับวันนี้นะครับ ติดป้ายหมดแล้วนะครับ ร้อยเนื้อมื้อนี้ร้อยกลางได้ขายดีนะครับ ว่าได้ขายเศร้าสามเจ็ดร้อยกันนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบห้านะครับ ร้อยใหญ่มื้อนี้นะครับ งัวจอยนะครับสูงร้อยสามสิบนะครับเพิ่นให้ห้าพัน โอ้โห
ขันบ่เซิงบ่เฒ่าพร้อมบ่เซิงลูกสาวเขาพร้อมนี่ นี่เว้าหลอนคักไหลผมได้บอกกว่า แม่นบ่ครับ เสียจังได๋
พวกแม่ลูกจอยกับหมื่นสองหมื่นสี่นะครับ ผอมๆนะครับสูงร้อย สามสิบพวกแม่ลูกนะครับ ห้าพันสี่ห้าพันหานะครับ งัวผอมนะครับสูงร้อยสามสิบนะครับ ห้าพันห้านะครับงัวจอยเกิดราคาถูกครับ งัวโค้งนะครับ วัวผอมงัวโค้งราคาอ่อนอยู่แต่ว่างัวร้อยเนื้อนะครับรู้สึกว่าตึงๆนิดหน่อยนะครับ หมื่น ครับ โอ้โอ้ สาวหน่อยสูงร้อยสามสิบนะครับ หมื่นนิดๆ อืม เวียดนามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะครับ บ่ได้กันนะครับ อืม เอาได้กันแล้วปะ ได้กันนี่ดีเบอร์สิบสอง <laughs> วนกลับ วนกลับมา ครับ มื้อนี้ทีมมุกดาหารซื้อหลายอยู่นะครับ เวียดนามมุกดาหารซื้อสี่สิบเก้าตัวแล้วนะครับ มื้อนี้ซื้อเร็วอยู่นี่นะ ซื้อหลายนะครับ อ่าเวียดนามให้สิบหกนะครับ สูงร้อย สี่สิบห้าบวกนะครับ สิบเก้าสิบเก้า ครับ เอ่อร้อยเนื้อกับ ยังอ่อนอยู่นะครับหมื่น แต่ว่าก็ไข่แน่อยู่นะครับหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับเวียดนามให้ร้อยแบบนี้นะครับหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับ ร้อยสองหมื่นห้านะครับ ยังได้นะ นี่ในห่างตัวนั้นในห่างให้หมื่นเจ็ดนะครับ สูงร้อยสี่สิบนะครับหมื่นเจ็ดนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้หมื่น อ่านี่บ่ ได้กันวันละหมื่นเจ็ดนะครับแบบนี้ ราคาอยากขยับขึ้นอยู่นะครับราคาขยับขึ้นอยู่นะครับงัวเนื้อนะครับ ตึงขึ้นแต่ว่าก็ยังถืออยู่นะครับ ได้กันบ่เนี่ยต่อกันโดนนะเด้ งัวสาวนะครับเจ็ดพันเจ็ด สูงร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้านะครับ เจ็ดพันเจ็ด อืมมาเจ็ดพันเจ็ดนั่นนะ เอา สองตัวสี่หมื่น สี่หมื่นสองเห็นสองตัว
ง่ายๆเลย
อืม เอา <laughs> ให้ขึ้นมาหาหาหมื่นแล้วนะครับสองตัวนะครับ สองตัว เวียดนามให้หาหมื่นหมื่น มื้อนี้ก็ได้ขาย พอสมควรนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเนื้อก็นะครับพอไปได้นะครับมื้อนี้นะครับ ตึงขึ้นเยอะหน่อยอยู่นะครับราคางัวเนื้อตึงขึ้นเยอะหน่อยนะครับ หลักหมื่นแปดสองหมื่นอยู่นะครับหมื่นแปดสองหมื่นอยู่ร้อยใหญ่นะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับร้อยห้าสิบนะครับ มื้อนี้ก็ไข่ก็นะครับไข่ก็หมู่บ้านอยู่นะครับเนื้อ เนื้อนี่ยังซื้อหลายพร้อมนะครับมื้อนี้นะครับกำลังซื้อเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ รอยเนื้อตึงขึ้นนิดนึงนะครับ รอยหน่อยๆจ้อยๆกับซ้ำเก่านะครับ ห้าพันเจ็ดพันนะครับ อืมหมื่นน้อยๆนะครับ ไทยกลางกับหมื่นนิดๆหมื่นต้นๆนะครับ งัวจอยร้อยห้าพันวัวหกพันนะครับห้าพันหกพันร้อยนี่นะครับ งัวจอยนะครับสูงร้อยสามสิบงัวผอมนะครับงัวโค้งนะครับ
นี่ไอ้แค่ยี่ขาว
โอ้ยมันก็จอยเนาะ
โอ้ยสิช่วยไปไหนเนาะ
จอยปานนั้น
อืม